ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The extenso ลาดกระบัง เดี๋ยวผมจะพามาชมผลงานการต่อเติมในส่วนของหลังนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ detail งานต่อเติมของหลังนี้กัน ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเดิมเนี่ย ห้องน้ำเดิมบริเวณนี้แผงนี้มันจะเป็นแผงทึบ บริเวณนั้นก็เป็นแผงทึบเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้ นะครับ เนื่องจากห้องน้ำเดิมเนี่ยไม่ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานของลูกค้า คุณลูกค้าก็เลย ใช้วิธีการเจาะบริเวณนี้เพื่อติดตั้งกระจกทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนในห้องน้ำเนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยแต่ละด้านเนี่ยตัวกระเบื้องหรือตัวโมเสสเนี่ยเป็นการจัดวางและออกแบบดีไซน์ให้กับคุณลูกค้า ให้ตรงคอนเซปต์ของลูกค้าที่ต้องการ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ ส่วนทางด้านนี้บริเวณนี้พื้นเดิมจะเป็นลามิเนต นะครับ พื้นเดิมจะเป็นลามิเนตเราก็ดำเนินการรื้อลามิเนตออกแล้วก็จะปูกระเบื้อง บริเวณนี้จะเป็นกระเบื้องเป็นลายลักษณะลายไทยโบราณนะครับเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ตัวเคาน์เตอร์ของลูกค้า ช่องเปิดบริเวณนี้คุณลูกค้าต้องการ take view บริเวณนี้เราก็เลยเจาะช่องเพิ่มนะครับ ในเรื่องของการเจาะเนี่ยอย่างหลังเนี้ยโครงการนี้ครับตัวในส่วนของงานผนังเนี่ยเป็นงานก่ออิฐฉาบปูน เพราะฉะนั้นในเรื่องการเจาะเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหา นะครับ มันสามารถจะเจาะวางตำแหน่งแล้วก็เจาะเพิ่มในส่วนต่างๆได้ ส่วนทางด้านนี้เดี๋ยวชุดบิวจะเข้ามาติดตั้ง เดี๋ยวผมแปะภาพที่แล้วเสร็จไว้ให้ในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอีกห้องหนึ่งที่ทางบริษัทได้ดำเนินการรีโนเวทเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน ครับสำหรับในห้องนี้ครับพื้นเดิมเนี่ยเป็นพื้นลามิเนตที่ทางโครงการมีให้ไว้กับคุณลูกค้า คุณลูกค้าต้องการให้ mood ห้องนี้เป็น mood ที่ลูกค้าต้องการ ให้ได้มากที่สุด เราก็เลยดำเนินการเปลี่ยนพื้นให้ลูกค้านะครับ โดยใช้วิธีการขัดมัน loft ให้กับคุณลูกค้า ผนังเปลี่ยนสีให้ใหม่ รวมถึงบริเวณนี้ แนวเดิมเนี่ยแนวผนังอาจจะจบแนวนี้ เราดำเนินการต่อยื่นพื้นให้กับคุณลูกค้าออกไป โดยใช้โครงสร้างเหล็กบีมนะครับขึ้นโครงสร้างเป็นคานยื่นออกมา แล้วก็ดำเนินการเทท็อปปิ้งขัดมัน ส่วนบริเวณหน้าต่างบริเวณนี้ คุณลูกค้าต้องการให้ได้วิวตรงนี้ให้ได้มากที่สุด ทางบริษัทเลยดำเนินการออกแบบดีไซน์กับลูกค้าให้เป็นแผ่นโพลีตันใสนะครับ ตัวด้านข้างเป็นกระจก รวมถึงด้านหน้าเป็นบานเลื่อนสไลด์ออกข้าง เพื่อให้ได้รับวิวทิวทัศน์ได้อย่าง เต็มรูปแบบ ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลงานการต่อเติมรีโนเวทสำหรับหลังนี้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Construction Build 28 ได้เลยครับ